สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่ผ่านมา แล้วก็ความรู้สึกที่ได้รับมาจากในอดีตนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ที่มันกำลังที่จะมีอะไรดีๆขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีปลดปล่อยมันไปทิ้งไว้เป็น ประสบการณ์นะคะ ที่เราจะไม่ได้นำมาคิดหรือว่านำมาให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นรับฟังไพ่ยิปซีเป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ topic ของเรานะคะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าคุณรู้ไหมนะคะ คืนนี้ใครคิดถึงคุณแทบขาดใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิสามน้องหูกระต่ายนะคะ ฟ้าแดงเหลืองทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดสีใดเลือกสีนั้นเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ กับ topic ของเรานะคะค่ำคืนนี้เรามาดูซิว่าคุณรู้ไหมนะคะ คืนนี้ใครคิดถึงคุณ แทบขาดใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอพลังงานนะคะ แห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่1นะคะ ใครคิดถึงคนกองที่1แทบขาดใจนะคะ คืนนี้ มาดูซิ ออกมาแล้วนะคะ เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบ อยาก คิดถึงมากเลยนะคะ อยากพูดคุย อยากติดต่อสื่อสารนะคะ คนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ การเคลียร์ปัญหาเรื่องระหว่างคุณกับเขาให้มันชัดเจนนะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกซิ มีคนอยากพูดคุยกับคุณนะคะ เด็กถือเหรียญ มีคนเฝ้ารอคอยโอกาสนะคะ ที่จะคุยกับคุณนะคะ เป็นคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ มีประเด็นกับคุณอยู่ก็ได้นะคะ เขาเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะมาถึงนะคะ เฝ้ามองโอกาส นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามา ก็คือการเฝ้ารอคอยโอกาสการได้พูดคุยนั่นเองนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย การเคลียร์ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ รอการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ เรามาดูอีกสิ เด็กถือดาบ Judgment นะคะ อยากคุยแล้วก็อยากเคลียร์กับคุณในเรื่องของ ความเข้าใจนะคะ แล้วก็ อยากให้คุณได้กับเขาได้ตกลงกันนะคะ ว่าเรื่องราวระหว่างเราสองคน ถ้ามันคุยกันแล้ว มัน สามารถลงเอยหรือว่าไปต่อกันได้อย่างไรนะคะ คุณจะได้รู้ความจริงจากปากของเขา เขาจะพูดทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณอยากรู้นะคะ อะไรที่มันข้องใจ อะไรที่ผ่านมามันไม่ชัดเจน หรือว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกว่า คุณไม่เข้าใจในตัวเขา คนสองคนไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ได้เปิดใจนะคะ พูดคุยกันและกันนะคะ เป็นการตัดสิน เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะสามารถไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ไหมนะคะ คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ 6ไม้เท้า เขาอยากที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ การเฉลิมฉลอง การเดินหน้าไปสู่ ความสุข ความสมหวังนะคะ การประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรัก เขาอยากพูดคุยกับคุณเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่จะเดินหน้าต่อเป็นคู่รักกันนะคะ สานความสัมพันธ์กัน แล้วก็เคลียร์ปัญหากันนะคะ อยากที่จะเปิดเผยความจริงในใจอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ แล้วก็เฝ้ารอคุณอยู่นั่นเอง เพราะว่าคิดถึงคุณมากๆเลย เห็นไหมคะ การคิดถึงนะคะของใครบางคนหนึ่งที่เฝ้าคอยที่จะพูดคุยกับคุณ รอโอกาสที่จะมาถึงนะคะ ในการเคลียร์เรื่องหัวใจนะคะ การตัดสินใจว่าตกลงกันว่าจะยังไงดีนะ จะขยับสถานะเป็นคู่รักไหม หรือว่าจะจบลงแบบเพื่อนนะคะ อะไรที่มันค้างคาในใจก็อยากให้มันจบลงไปด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้น6ไม้เท้าเขาต้องการที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เดินหน้าแบบมีแต่ความสุขสมหวังนะคะ มาดูอีกซิ อัศวินดาบนะคะ ดั่งพายุลมเลยทีเดียวนะคะ คนธาตุลมสูงมากเลยนะคะ เขา แม้จะมีอุปสรรคอะไร เขาจะต้อง ลุยมาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณให้ได้เลย อะไรที่มันกระทันหัน มันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเมสเสจอย่างกระทันหัน อะไรที่มันรวดเร็วนะคะ เขาอยากที่จะทำอะไรให้มันรวดเร็วมากๆเลย ความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วก็ได้นะคะ หรือครั้งนี้ถ้าได้มาคุยกัน ได้มาเจอกัน ความสัมพันธ์มันอาจจะ ตกลงปรงใจหรือว่าทำอะไรกันอย่างรวดเร็วก็ได้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขาอยากทำอะไรที่มันชัดเจนนะคะ แล้วก็ได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นเขาต้องการพูดคุยกับคุณ มากๆเลยนะคะ การที่อัศวินดาบพร้อมที่จะ เดินหน้านะคะเข้าสู่สงครามนะคะการพูดคุยนะคะการติดต่อสื่อสารแล้วก็การเคลียร์เรื่องของหัวใจการเรื่องของความรู้สึกกันซิว่าเราสามารถที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้หรือเปล่านะคะอยากพูดคุยกับคุณมากเลยนะคะแล้วก็คิดถึงคุณมากๆนะคะต้องการที่จะพูดคุยกับคุณสูงมากๆเลยเห็นไหมคะ การเดินหน้าสู่ การเจรจา <laughs> นะคะแล้วก็การพูดคุยเปิดอกเปิดใจกันนะคะ สามไม้เท้านะคะคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ เขาจริงจังมากๆนะคะเขามองไปยังเป้าหมายนะคะมองไปยังจุดหมายปลายทางที่เขาต้องการและก็ไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะคะซีเรียสไม่ได้มาเล่นๆจริงจังนะคะดูท่าทางจริงจังมากนะคะมุ่งมั่นแล้วก็ รอคอย นะคะเฝ้ารอคอยโอกาส ไม่ได้มาเล่นๆสามไม้เท้าตั้งใจนะคะตั้งใจให้มันเกิดตั้งใจที่จะรอคอยตั้งใจที่จะลุยเข้ามาพูดคุยกับคุณและไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเขาต้องการสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเขา คิดถึงคุณมากๆนะคะเขาคิดถึงคุณมากๆเขาอยากที่จะเริ่มความสัมพันธ์กับคุณใจจะแย่อยู่แล้วนะคะเฝ้ารอโอกาสจังหวะช่วงเวลาที่ดีๆอยู่นะคะที่จะได้เข้ามานะคะสาน ความสัมพันธ์แบบคู่รักกันนะคะว่าฉันคิดถึงเธอนะแล้วฉันก็อยากไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณนะคะเรามาคุย พูดคุยกันไหมเรามาตกลงกันไหมว่าเราจะไปแบบไหนดีนะคะ เดี๋ยวมาดู Oracle Card นะคะว่า อยากที่จะ ให้พลังใจอะไรนะคะเพิ่มเติม Exception นะคะ การให้โอกาสนะคะ การให้โอกาส อยากได้โอกาสนะคะบางที โอกาสมันก็ กำลังจะเข้ามานะคะบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเข้ามานะคะออกมา3ใบเลยนะคะ2ใบ Free Spirit นะคะ Be your own person นะคะเป็นตัวของตัวเองดีอยู่แล้วนะคะเป็นตัวของตัวเราเองนี่แหละแล้วก็มีความสุขให้มากๆนะคะ Transformation ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปมันกำลังจะเปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีมากๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะมันต้องจบลงได้ดีหรือมันต้องเดินหน้าไปได้ดีอยู่แล้วทุกอย่างมันต้องดีคิดไว้ว่าคือสิ่งที่ดีเป็นตัวของเราเองนะคะคิดดีทำดีนะคะแล้วก็มีพลังงานที่ดีสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะในเมื่อเราอยู่ในพลังงานที่ดีอยู่ใน energy ที่ดีนะคะแล้วก็คิดดีทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากจิตวิญญาณภายในจิตใจของเราใต้สำนึกของเรานะคะให้โอกาสรับรู้นะคะแล้วก็ ทำอะไรใหม่ๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไปด้วยดีเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามและทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะคนกองที่1ค่ำคืนนี้นะคะ ใครคิดถึงคุณจนแทบขาดใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็อยากพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ อยากกระเถิบความสัมพันธ์จะแย่อยู่แล้วนะคะ ยังไงฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ น้องหูกระต่ายสีแดงนะคะ เรามาดูซิว่านะคะ ค่ำคืนนี้ใครคิดถึงคุณแทบขาดใจนะคะ เรามาดูกัน ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่2นะคะ The Hangman นะคะ คนที่นิ่งๆกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ คนที่ระหว่างคุณกับเขาต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบกันนะคะ นิ่งก็ได้สักพักหนึ่งแล้ว นิ่งก็ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรือเขาจะเป็นคนที่สไตล์นิ่งๆหรือเปล่านะคะ สไตล์นิ่งๆแบบผู้ใหญ่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูซิ สามดาบนะคะ เป็นคนที่มีอดีตนะคะ รักสามเศร้ามาก่อนนะคะ ที่เจ็บปวดแสนสาหัสเลย แล้วก็ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขาวิตกกังวลแล้วเขาก็เสียใจนะคะ ถ้าเขาทำให้คุณได้ เสียใจหรือว่าร้องไห้อะไรก็ตามแต่นะคะ เขาเสียใจนะคะ เขาคิดมาก เขาเป็นกังวลนะคะ มาดูซิได้อะไรอีกนะ สองดาบ ต่างคนต่างนิ่งนะคะ ต่างคนต่างถอยออกไปนะคะ มีการคิดลังเลกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนกับเขายังคิดไม่ออก เขาคิดกับตัวเองนะคะ แล้วคุณเรื่องคุณระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันก็ได้ แล้วก็ มีอุปสรรคด้วยนะคะ อุปสรรค ของความสัมพันธ์นะคะ คิดถึงคุณมากๆนะคะ <laughs> 9ดาบนะคะ ทุกคน 9ดาบคือความวิตกกังวล ความเครียดนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน นะคะ เป็นการนิ่ง การถอยกันไปคนละก้าว ถอยกันไปได้สักระยะหนึ่ง ความเจ็บปวดเสียใจนะคะ อุปสรรคอะไรก็ตามแต่นะคะ ทุกเรื่องเลยที่เป็นอุปสรรคทำให้ ตอนนี้ยังคิดนะคะ แก้ไขปัญหาหรือว่าคิดเดินหน้าต่อไปยังไงยังไม่ออกนะคะ รู้สึกวิตกกังวลและรู้สึกนอนไม่หลับ นะคะ นอนไม่หลับแล้วก็ ทำให้รู้สึกว่า มันยังหนักอกหนักใจนะคะ ปัญหามันยังค้างคาอยู่ในใจเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ มันยังไม่ได้เคลียร์นะคะ มันยังไม่ได้เคลียร์นะ ดูซิได้อะไรอีก The Empress คุณเป็น The Empress อยู่ในใจของเขานะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ แล้วเขาก็กังวลเหมือนกันนะคะ กังวลหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือว่าคุณนิ่งจากเขาไป คุณเงียบจากเขาไปนะคะ หรือว่าปัญหานี้มันยังไม่สามารถ take action ได้ มันยังไม่สามารถไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ เขาคิดถึงคุณมาก เพราะว่าตัวตนของคุณน่ารักมาก คุณเข้มแข็ง คุณเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณมีทุกอย่าง อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ตัวเอง มีความพร้อมมากๆ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้อย่างที่บอกนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆสำหรับเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีพร้อมทุกอย่างด้วย The Empress ไม่มีที่ติเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะคิดว่าตัวเองไม่ได้ดีอะไรนะคะ แต่เขามองคุณว่าคุณดีมากๆ เลอค่าแล้วก็ perfect มากๆนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลย ทำให้กลายเป็นอะไรที่มันกังวลนะคะ กังวลนอนไม่หลับเครียดหรือว่าความเสียใจที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจหรือเปล่านะคะ หรือความอะไรที่ยังคงแก้ปัญหานะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขายังไม่ได้ แล้วก็เหมือนกับว่าต้องนิ่งกันไว้นะคะ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้นะคะ เรามาดูซิ ได้อะไรอีกนะ 1เหรียญ การขอโอกาส การเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ การขอโทษ ขอโอกาส การให้ของขวัญ การ offer นะคะ อะไรให้กับคุณ การเข้ามาดูแลนะคะ เขาอยากที่จะ มาเป็นผู้ให้หรือว่ามาเป็นคนที่ เขาอยากขอโอกาสในความสัมพันธ์ของคุณเห็นสิ เห็นไหมคะ เหมือนกับว่าเขามีความประหม่า ความกังวลนะคะ ความคิดมาก ความลังเลนะคะ ความที่แบบคุณกับเขามีปัญหากันถูกปะ การที่นิ่งเงียบนิ่งเงียบกันออกไปนะคะ ห่างๆกันออกไป แล้วก็เหมือนกับปัญหามันยังคงค้างคาอยู่ ทำให้รู้สึกว่า จะทำยังไงดีนะคะ สองดาบ จะทำยังไงดีนะ จะไปยังไงดี จะแก้ยังไงดีนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา แล้วก็มีความที่ วิตกกังวลเหมือนกันนะคะ ใจสั่นแล้วก็ประหม่า ถ้าได้คุยกับคุณแล้ว ถ้าได้เข้ามาคุยคุณจะเป็นยังไง คุณจะรู้สึกโอเคกับเขาหรือเปล่า ถ้าเข้ามาขอโอกาส คุณจะโอเคกับเขาไหม คุณคือ The Empress ในใจของเขา คุณน่ารักมากๆนะคะ เขารู้สึกว่า เขาคิดถึงคุณมาก แล้วเขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ การขอโอกาส ขอโทษ อะไรก็ตามแต่ การให้ของขวัญ ให้อะไรพิเศษสำหรับคุณนะคะ คุณอยากที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดี อีกครั้งหนึ่งที่ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเขานะคะ อยากทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีมากๆ และคุณอาจจะมีโชคดีนะคะ กับเขาคนนี้ก็ได้นะคะ เขาอาจจะมาช่วยเหลือ หรือว่าอาจจะอยากเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนเรื่องเงินทองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ 1เหรียญเนาะ อาจจะเป็นความโชคดีนะคะ คุณอาจจะได้รับโชคดีจากเขา หรือว่าเขาอยากที่จะ เข้ามาขอโอกาสการ offer การดูแลการให้อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะคะ การขอโทษ ซื้ออะไรมาขอโทษนะคะ ซื้อสิ่งมีค่าหรือว่าอะไรมาขอโทษให้คุณได้รู้สึกโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ จะทำยังไงดีนะคะ อยากที่จะขอโอกาสนะคะ แต่ก็กลัวเหลือเกินว่าคุณจะโอเคกับเขาหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณไม่ได้โอเคกับเขา เขาก็ต้อง เคารพนะคะ ในการตัดสินใจของคุณ ว่าสิ่งที่เขากลัวนี้นะคะ มันเป็นจริงนะในความรู้สึกของเขานะคะ ถ้าคุณไม่โอเคกับเขา เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจ ของคุณนะคะนะคิดถึงคุณมากๆเลยในค่ำคืนนี้นะคะ คิดถึงคุณแทบขาดใจ <laughs> นะคะ จะไปยังไงดีนะ จะเอายังไงดีนะนะคะ อยากที่จะเข้ามาขอโทษ ขอโอกาสได้เริ่มความสัมพันธ์จังเลยนะคะ ขอไพ่ Oracle ค่ะสิได้อะไร patience นะคะ การอดทน ความอดทน ความใจเย็น ความ อะไรก็ตามแต่ทุกอย่างต้องใช้ความอดทน ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรมันก็ต้องใช้ความอดทนหมดนะคะ ความพยายามนะคะ information ไม่ใช่ค่ะ inspiration นะคะ แรงบันดาลใจนะคะ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เราต้องมี inspiration ภายในใจแรงบันดาลใจ ที่เราจะทำสิ่งใหม่ๆนะคะทำอะไรต่างๆ ให้มันดีให้มันใหม่ๆ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงการทำอะไรใหม่ๆ มันจะ ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นความอดทนนะคะ แล้วก็แรงบันดาลใจนี่แหละ มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ ขออีกหนึ่งใบ intention นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ อยู่ที่เราคิดแหละ อยู่ที่ตัวเรานะคะ เท่านั้น ไม่ว่าใครจะว่ายังไง เรามีความอดทนนะคะ เรามี passion นะคะ แรงบันดาลใจที่จะทำอะไรใหม่ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก้าวต่อไปได้เสมอ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา ความอดทน ความใจเย็น ความอะไรที่มันต้องแบบใช้การเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ใช้แรงบันดาลใจอยู่เสมอนะคะ ใช้ ความ นิ่งนะคะ ใช้สมาธิใช้สติทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราก่อนนะคะ ทุกคนคนกองที่2นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ Energy ของค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆคืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ น้องหูกระต่ายสีเหลืองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ คุณรู้ไหมคืนนี้ใครคิดถึงคุณแทบขาดใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ใครกันเนาะมาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่3นะคะ The Moon นะคะ คิดถึงมากแค่ไหน เห็นไหมคะว่ามีความอึดอัดมากแค่ไหนนะคะ อึดอัดเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาน่าจะยังไม่เคลียร์นะคะ หรือว่ามันทำให้ใครบางคนอึดอัดมากนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจนะคะ ความอึดอัด ความหม่นหมอง ความเศร้า ความคิดมากนะคะ อยู่ข้างในใจนะคะ ความอึดอัดภายในใจ Strength เพราะว่าอะไรนะคะ คิดถึงคุณมากเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ชื่นชอบมากๆ เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนก็คงชอบไพ่ใบนี้เหมือนกันนะคะ ความที่ว่า ไม่ว่าเขาจะมีความเป็นผู้นำสักแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เขาตกหลุมรักคุณมากๆเลยนะคะ คุณมีเสน่ห์นะคะ เวลาที่เขาได้มองคุณ เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกว่าดั่งต้องมนตราต้องเสน่ห์จริงๆนะคะ คุณถูกใจตึงตาตึงใจเขามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ หรือว่าความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ความที่เป็นคนดีของคุณทำให้เขารู้สึกว่าหัวใจเขาอ่อนโยนมาที่คุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากอยู่ใกล้ๆคุณด้วย เพราะว่าความที่อยู่ใกล้ๆมันรู้สึกมีความสุข แล้วมันมีความอบอุ่นมากๆจริงๆนะคะ เขาไม่อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ใกล้เขาแล้วมันเป็นอันตรายใดๆนะคะ อยู่ภายนอกนะคะ อยู่ข้างนอกเขาอาจจะรู้สึกว่ามีความเป็นคนที่ดุดันนะคะ มีอำนาจนะคะ พูดจาตรงๆ พูดจาฉะฉาน พูดจริงทำจริงนะคะ ชัดเจนนะคะ ตัดคือตัดจบก็คือจบอะไรก็แล้วแต่มีความเป็นผู้นำสูงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆคุณเขาจะต้องยินยอมคุณนะคะ แต่เพียงผู้เดียวนะคะ ก็จะอ่อนให้คุณอยู่ใต้อำนาจ under คุณ เวลาที่มองคุณแค่สายตา ปิ๊งปิ๊งแวววาวนะคะ มีแต่ความสุขมากๆเลยทีนี้นะคะ จะไม่ให้อึดอัดได้อย่างไร จะไม่ให้คิดถึงแทบขาดใจได้ยังไงนะคะ ในเมื่อหัวใจเขาอยู่ที่คุณขนาดนี้นะคะ มีแต่ความอึดอัด อึดอัดมากๆนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆนะคะ อยากมากอดเหลือเกินนะคะ อยากมากอด อยากอยู่ใกล้ๆ อยากนอนซบคืนนี้นะคะ อะไรประมาณนั้นนะคะ คนกองที่3คิดถึงห้าไม้เท้าออกมานะคะ มันเป็นความอึดอัดอยู่ภายในใจระหว่างคุณกับเขา เพราะว่าอะไร เพราะว่าห้าไม้เท้ามันเป็นการที่ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน มีเรื่องมีราว มีปัญหาการเกิดขึ้นนะคะ ทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันยังติดอยู่ภายในใจนะคะ คิดถึงมันก็คิดถึงแหละนะคะ คิดถึงก็คิดถึง คิดถึงนะคะ แต่ว่าอะไรที่ยังไม่คุยกัน ยังไม่เคลียร์กัน มันก็รู้สึกว่านิ่งๆกันก่อน ห่างๆกันก่อนนะคะ แต่ใจเนี่ยนะคะ อ่อนโยนมามากแล้ว ใจอ่อนโยนมามากแล้วนะคะ แต่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันยังไม่เคลียร์ ยังไม่คุยเลย เพราะฉะนั้นได้แต่คิดถึงนะคะ ได้แต่คิดถึงมากๆ ได้แต่คิดถึงจนขาดใจนะคะ <laughs> ค่ำคืนนี้นะคะ ตายแล้ว ตายแล้ว เรามาดูซิ ได้อะไรอีกนะ ความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะคะ มีปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา สี่ถ้วย ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ อยากจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ อยากมาหาอยากพูดคุยอยากทำอะไร แต่มันไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าการที่คุณกับเขาทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน มีปัญหากัน มันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งงอน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่เอา ไม่ชอบอะไรแบบนี้ ทำให้นิ่งกันไปนะคะ หรือเขาจะอยากที่จะทำอะไรมากกว่านั้น อยากที่จะมาอยู่ใกล้ๆคุณมากกว่านี้ อยากที่จะทำอะไรมากกว่านี้ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันยังทำไม่ได้นะคะ มันรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เบื่อเหลือเกิน ทำไงดี อะไรประมาณนี้นะคะ ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ ความน่าเบื่อนะคะ หัวใจอยู่ที่คุณเหลือเกินนะคะ คิดถึงคุณเหลือเกิน อยากเริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ คิดถึงมากเลย แทบขาดใจจริงๆ สายน้ำแห่งถ้วยนี้มันไหลออกมานะคะ 4 สาย อาจจะมากกว่า 4 สายนะคะ แต่เอา 4 สายก็พอนะคะ เพราะฉะนั้น การอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ความรู้สึกใหม่ๆที่มันก่อเกิดภายในใจเขาขึ้นนะคะ อะไรที่มันมีปัญหาไปแล้ว มันเหมือนกับว่าพอมานั่งคิดนะคะ นั่งคิดนั่งอยู่คนเดียว นั่งคิดนั่งอยู่คนเดียว4ถ้วยนะคะ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย ไม่น่าทำแบบนั้นเลย ไม่น่าพูดแบบนั้น ไม่น่ากระทำแบบนั้นให้เขารู้สึกว่าเสียใจนะคะ มีปัญหากันเลย ไม่น่าทำเลยนะคะ น่าเบื่อจังเลยตอนนี้ รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ โทษตัวเองประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการรู้สึกว่าอยากที่จะเริ่มต้นในเรื่องความสัมพันธ์ มันเป็นความคิดถึง มันเป็นความรู้สึกใหม่ๆที่เขาอยากที่จะเริ่มต้นนะ อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้มันดีขึ้น นะคะ อยากพัฒนาไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ 1ถ้วยอะไรที่มันสวยงาม ความรู้สึกก่อเกิดใหม่นะคะ สิ่งต่างๆที่มันเป็นอะไรใหม่ๆนะคะ ท้องฟ้าสดใส ท้องฟ้าเป็นสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะ สีชมพูเลย ถ้วยก็เป็นสีชมพู ทุกอย่างสีชมพูนะคะ ท้องฟ้าสีชมพูหมดเลย เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่ามันกลายเป็นความรู้สึกสีชมพูไปแล้วนะคะ ความรู้สึกที่คิดถึงคุณมากๆ แทบขาดใจนะคะ หัวใจอยู่ที่คุณจะให้ทำอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูนะคะ ทุกคน <laughs> หัวใจเป็นสีชมพูและฟูฟ่องนะคะ ไปด้วยภาพของคุณนะคะ ค่ำคืนนี้คิดถึงคุณมาก เพราะฉะนั้น ก็จงคิดถึงต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าเขาจะ take action เขาต้อง take action มาถูกไหมนะคะ ใครคิดถึงคุณแทบขาดใจ เรามาดูอีกซิ Lover ตัดคุณไม่ขาดนะคะ ตัดคุณไม่ขาด คิดถึงแทบขาดใจมากๆเลย Lover นะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะเข้ากันได้ดี ไปด้วยกันได้ เป็น destiny ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน คุณกับเขาอาจจะตกหลุมรักกันมากๆเลยนะคะ ตกหลุมรักกันรู้สึกว่าเหมือนกัน รู้สึกมีความแตกต่าง ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไร อายุนะคะ วัยอายุอันเดียวกันนะคะอายุต่างชาติต่างถิ่นนะคะ ต่างวัฒนธรรมได้หมดเลยนะคะ มีความเหมือนแต่มีความแตกต่าง รู้สึกเข้ากันได้ดี มันเหมือนบุพเพสันนิวาสนะคะ เคมีที่เข้ากัน เขารู้สึกว่าคิดถึงคุณมาก และเขารักนะคะ เขารักคุณ เขาตกหลุมรักคุณ เขาชื่นชอบคุณมากๆ หัวใจเขาอยู่ที่คุณ และเขาอยากที่จะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์ด้วย เพราะฉะนั้นเขาตัดคุณไม่ขาดนะ เขาคิดถึงคุณและเขารักคุณนะคะ คิดถึงคุณมากๆเลย คนกองที่3นะคะ นะ ใครนะคิดถึงคุณแทบขาดใจนะคะ เรามาดูซิ Oracle Card อยากที่จะให้พลังใจอะไรนะ New Beginnings ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น1ถ้วยกับ New Beginnings ไม่ว่าจะอะไรนะคะ ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปในทิศทางไหน มันจะไปยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างทุกวินาทีของเราคือการเริ่มต้นนะคะ บอกเสมอเลยมันคือการเริ่มต้นทุกย่างก้าวนะคะ ทุกลมหายใจ เพราะฉะนั้นมันจะจบลงได้ต่อเมื่อเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นอะไรที่ใหม่ๆ ที่เริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ มุลเลอร์ พระจันทร์ค่ำคืนนี้คิดถึงเธอมากเลยนะคะ พระจันทร์ยังมีขึ้นมีลง มีมืดยังมีสว่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมีมาและไปนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด Transformer อ้าวไม่ใช่ <laughs> Transformation นะคะ อ๋อไม่ใช่ขออภัยค่ะ ทุกคนขออภัยอย่างยิ่งนะ Inspiration ค่ะ แรงบันดาลใจ passion ต่างๆ อยู่ที่จิตใจของเรา ในเมื่อเรามี passion หรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะ มันจะไปสู่ในทิศทางที่ดีเสมอ แล้วจะมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์นะคะ ปลายความฝันเรา เพราะฉะนั้นเรามีความฝันได้ เรามีความสุขกับตัวเองได้นะคะ มีความฝัน มีอะไรที่เริ่มใหม่ๆอยู่เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างมี inspiration นะคะ มีแรงบันดาลใจ และมันจะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยค่ะ เรื่องการงาน เรื่องการเงินเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมาที่ใจเรา ถ้าใจทำอะไรด้วยใจรักนะคะ แล้วก็มีความสุข ประสบความสำเร็จทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ นี่ฝากไว้สำหรับคนกองที่3นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับค่ำคืนนี้ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็มาส่งทุกคนเข้านอนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็นอนหลับฝันดีมากๆคืนนี้นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ